โอ้คู่นี้ ยิงไม่ยิงง้างไม่ยิงแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โห โกล เป็นไงลูกนี้ครับโอ้ช้าแล้วใส่เอฟเฟกต์ไปเลยครับแล้วยิงเข้าไปเลยเบียดเสาเข้าไปเลยคุณ
นำไปก่อนแล้วครับทางหน้าท่าข้ามวิทยาคมจากจังหวัดแพร่ครับลูกยิงไก่ลูกนี้ครับโอ้โหบินสุดตัวเซฟไม่ได้ครับโอ้โหลูกเลี้ยวครับแม่
โอ้โห
ฟาตินแล้วครับฟาตินซัดเข้าไปแล้วครับโอ้โห
โอ้
มีโอกาสครับมาแล้วครับ ยิงลูกนี้ฉลับ เคลียร์ทิ้งออกมาเอาเหมือนถวายพานแล้วก็จับบอลแล้วก็แปลูกนี้ครับ 2-0 ทันทีเลยครับ โอ้โหฟาติน ประตูที่2ของตัวเองละครับ แล้วก็ประตูที่2ให้ทีมด้วยครับไม่เป็นเดี๋ยวต้องดูอีกทีครับนี่ครับจังหวะยิงลูกนี้ขออภัยครับเป็นหมายเลข10ครับคนยิงจังหวะแรกนี่ฟาตินแหละครับแล้วก็ เอกวิทย์คงโนนก่อครับซัดเข้าไปครับ ขออภัยครับคนทำประตูนี่เอกวิทย์นะครับ
ตัดกันมาครับ จ่ายขึ้นมาแล้วโอ้ยแหมเอ้าเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหบอลเหมือน
โอ
จะไม่มีอะไรครับแต่ทิศทางมัน
้ นี
ดีครับแล้วเป็นจังหวะทำชิ่งนี่3-0เลยครับ
่ มาครับทางด้านณัฐกิจเมาทุ่งแหละครับและที่สำคัญครับจังหวะนี่อย่างที่บอกกันเล่นน้อยจังหวะกันแล้วมันก็เป็นประตูครับดูจังหวะนี้ครับ
<laughs> โอ้ ครับ เนี่ย นี่ขณะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะแต่ว่าเล่นน้อยจังหวะเนี่ยครับ
ดูครับ ได้ครับ และยิงจังหวะนี้ครับจะเฮแล้วแต่ว่าเช็คก่อนครับหันกลับไปเช็คอีกทีครับเพราะว่าชยานนท์มีต้นแบบแล้วครับชยานนท์คนต้นแบบครับเพราะฉะนั้นเพื่อนไม่อยากเป็นแบบนั้นครับณัฐกิจหันไปเช็ค2ทีแล้วก็ค่อยดีใจครับ
โอ้โห ใช่ครับ ครับ นี่อย่างนี้นี่เข้าชัวร์
โอ้ เตะจุดพลุโด่งมาเลยแล้วครับ อ้าวครับบังไว้แล้วจังหวะนี้จิ้มมาแล้วเป็นประตูครับโอ้โหไหลเลยครับประตูที่4มาแล้วครับจากคนเดิมครับณัฐกิจเมาทุ่งแล้วครับขอสักหนึ่งท่า
จิกจะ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 โอ้โห
นี่นี่ นี่
4-0 เลยครับ
โอ้โหเตรียมมาประมาณ8ท่าแหละครับ
อะไรครับเนี่ยดูครับภาพช้าอีกทีครับโอ้ยวางบอลยาวมาจากผู้รักษาประตูครับ บอลเด้งหนึ่งทีครับแล้วไปเข้าทางณัฐกิจแล้วจิ้มหัวเกือกครับสวนทางผู้รักษาประตูเข้าไปครับ
โอ้โห
เข้าไปเลยครับ